ป้ามึงดูความใหญ่ของหนอเนาะ <laughs> ใหญ่ขนาดเอาไปขายบ่ เอาไปขายบ่นี่ โอ้
ท่านผู้ชม มื้อนี้เราจะพาชมบรรยากาศ ธรรมชาติภูผาป่าไม้ อันนี้แม่นเส้นทางไปที่แขวง Xaysomboun แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้ไปฮอดแขวง Xaysomboun เนาะ เราเพียงแต่จะพาไปชมภาพบรรยากาศ ตามเส้นทางไปแขวง Xaysomboun ว่าจะพบเจอหยังแหน่ เรามาชมภาพธรรมชาติสวยๆงามๆ แล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนอยู่ตามชนบทของประเทศ Laos
โอ้น้ำตกภูมังนัดนี่เนาะแนมไป มีโดรนเนาะมีโดรนไปบินหนึ่งแล้วก็ถ่ายอยู่หั่นเนาะ ภูมังนัดเป็นภูที่สูงชัน สูงชันแล้วก็ยาว สูงชันขนาดภูนี่ภูมังนัดเพิ่น อันนี้แม่นวิวด้านลุ่ม ตอนนี้เราอยู่เทิงจอมภูบักนัด นี่ภูบักนัดเป็นภูที่สูงชันที่สุดนี่แถวนี้ในบริเวณนี้ สูงชันแล้วก็คดโค้งเนาะ ทั้งเทิงมีไร่เขาก็เจ้าพร้อม เขาเจ้าใส่ยาวะฮะ
ยาโง่
นอ อันนี้อยู่ระหว่างทางไป แขวง Xaysomboun เบิ่งป้าน้ำ ไหลแห้งน้ำงามแท้อยู่นี่ครับ น้ำใสไหลเย็นอีกแล้ว คือได้นอหลายแท้ โอ้เอาไปขายวะ <laughs> กันน้ำ น้ำไหลแห้งขนาดอยู่นี่ ช่วงสีเย็นดีขนาดเนาะ ขอเบิ่งในเด้อ ล่างหน่อยเบิ่งในเด้อขอเบิ่งในเด้อ หูน้ำเย็นเย็นเย็น ไปหาอยู่ไสก็ได้หลายแท้ ไปหาอยู่ไส ไปหาหนออยู่ไสก็ได้หลายแท้ อ้าว <laughs> บ่เป็นหยัง ถ่ายวิดีโอซื่อๆ โอ้ ไหลแห้งขนาด โอ้อาบทรงสีเย็นดีขนาดเนาะท่านผู้ชม ธรรมศาสตร์เมืองลาวเนาะอันนี้เนาะ น้ำตกคอนเขาลงไปเมื่อกี้เนาะน้ำรู้สึกว่าเย็นขนาดเลย รู้สึกจะอาบเลยทรงสีไม่แห้ง ผู้ที่เขากายมาเห็นก็จะ มาล้างหน่อไม้เนาะก็จะไปหาหน่อไม้แล้วก็จะมาล้าง อยู่ สายน้ำนี่ ล้างขี้ดินออกเนาะก็จะ เสียวเมื่อขายนอนี่ เฮ็ดได้หลายเมนูเนาะอาหารลาว เอาไปแกงก็ได้ไปต้มกินจ้ำแจ่วก็ได้เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หรือว่าเฮ็ดหน่อไม้แห้งโอ้ได้หลายเมนูได้หน่อไม้นี่ อาหารลาวแต่แท้นี่ เอารถลงน้ำเลยเนาะ อาบบ่ อาบวะ อาบแม่ เย็นดีขนาดเลย ก็เจ้าได้หน่อไม้มากก็เจ้าก็มาล้างแล้วก่อนเสียมาเฮือนเนาะล้างขี้ดินออก อันนี้เป็นน้ำไหลมาจากธรรมชาติ ลงไปหลินน้ำเย็นอีกจักบาทก่อน เพราะมันเย็น ขายโลเท่าใดขายจังไดขายหนอเท่าใด ป้ามึงดูความใหญ่ของหนอเนาะ <laughs> ใหญ่ขนาดเอาไปขายบ่ เอาไปขายบ่นี่ โอ้ เอาไปขายอยู่บอนใด ปาดออกบ่ ปาดออกวะ <laughs> แกมาเป็นรถไถเลย อันนี้หน่อไม้ยังก็เจ้าเอิ้นน่ะ หน่อไม้ยังซื้อมันน่ะ
ชื่อเหรอ
เออซื้อหน่อไม้ซื้อยังซื้อหน่อไม้
บู บูชื่ออะไร
ใส่ปลามันน่ะ เขาไปเอาอยู่บอนใด
ไม่รู้มา
โอ้อยู่เทิงพี่วะ มีหลายบ่ หลาย เออทางรถมานี่เนาะแกสรถมาอยู่นี่ นี่ทางรถไปอยู่หั่น บ่ไกลปานใดบ่ บ่ไกลบ่ไกล
ไก่ก็มี
ไกลก็มีเออ
บ่ไก่ก็
อยู่บ้านใดเจ้าอ่ะ
มันลง
Muang Long บ่โอ้ Muang Long ฮู้จักกันวาสะวือบ่ แม่น วาสะมัว สะออนน้ำมันนี่เนาะ ใสขนาดเลย ลงไปเลยเย็นเย็น อันนี้วิถีชีวิตของคนลาวเฮาเด้อพี่น้องอยู่แถวชนบทเนาะ การหาอยู่หากินกะ หาเครื่องป่าของดงหาหน่อไม้ ตามป่า หาได้หลายๆก็ไปเฮ็ดเป็นสินค้าเนาะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง ขายเป็นสินค้า หรือว่าเฮ็ดเป็นอาหารภายในเรือนครัว เฮ็ดเป็นอาหารภายในเรือนก็ได้เนาะเพราะว่าเมนูหน่อไม้นี่เป็น เมนูยอดฮิตของคนลาวกินทุกมื้อก็ได้ เป็นต้มเป็นแกงอิหยังต่างๆได้เบิดเนาะเอามาคั่วใส่กับซี้นกับหยังก็ได้คือกันเมนูหน่อไม้นี่เฮ็ดได้หลาย ไปเฮาเดิน ไป Muang Long คือกันนี่กะ เนาะเฮาขึ้นจากน้ำแล้วบัดนี้เฮา เดินทางต่อไปที่ Muang Long Muang Long มันจะมีตลาดอยู่แคมทางเขาเจ้าขาย สินค้าที่หามาได้จากป่าจากหยังอะเนาะ
เสียงดนตรีมโหรีบ้านเฮาของเดิมเก่าแต่บูฮานกาล
เฮาไปเบิ่งว่ามื้อนี้เขาเจ้าสิขายหยัง